สวัสดีครับ นะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำ แล้วก็รีวิวรถนะครับ แคป โฟร์ แซด นะครับตัวนี้ของลูกค้า รอรับรถอยู่นะครับ นี่นะครับตัวไฟท้าย นะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีโมทดูก่อนนะอันนี้ผมเปิดรถ อ่าเปิดรถนะครับ ฝาท้ายเปิดได้ปกตินะ อ่านะครับผม ทีนี้ผมจะกดล็อกรถ ทีนี้ฝาท้ายเราจะเปิดไม่ได้ครับเราจะล็อกไว้ นี่ผมไม่ได้แกล้งนะเปิดไม่ได้จริง นะครับ ดูเปิดไม่ได้จริงตรงนี้คือล็อกฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ป้องกันไฟ นะครับ พอผมกดเปิดรถ นะครับเปิดได้ปกติ อ่านะครับ โอเคครับเป็นระบบนะครับล็อกรถ ตัวหนึ่ง ตัวล็อกรถนะครับ นี่ครับตัวนี้ นะครับเป็นตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์แล้วก็ตัดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเอ่อกดล็อกก่อน นะครับมันจะมีไกอยู่ครับนี่ฮะ เราบีบไกเข้ามา นี่ครับล็อกคลัตช์ล็อกเบรก แล้วก็ตัดสตาร์ท เสียบก่อน สตาร์ทให้ดูเห็นๆเลยนะ นี่ครับไม่ติด เห็นไหมครับล็อกเบรกล็อกคลัตช์ไปด้วย วิธีปลดล็อกนะครับ กดด้านซ้ายก่อน
การสอนได้ตามปกติโดยเร็วติดตามกับคุณวชิราภรณ์
โอ้ย เก็บเสียงก่อนนะ กดซ้ายก่อนนะเมื่อกี้กดซ้ายก่อนแล้วก็กดขวา อ่าเหยียบลงแล้ว ก็สตาร์ทได้แล้ว อ่ารถติดแล้ว ตัวนี้ตัวล็อกเสร็จ ป้องกันรถหายนะครับ แล้วก็ล็อกฝาท้าย ที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้ดู นะครับ ก็ขอปิดคลิป นี้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะทยอยถ่ายคลิปให้ดู นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ